ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวา เอมองตัวขวา ขวา ขวา
สี่ครับ ชกไอ้เอาไงผู้ไอ้ผู้เรียบร้อยแล้วไอ้เอาไม่เป็นไรมาเซ่ ขวาเซ่ขวาขวาไอ้ผู้ไอ้เต้ไอ้ผู้ ไอ้ผู้เอาไอ้ผู้ไอ้เอาไอ้ ระวังข้างเวที มาเพ่ครับเอาครับโอ้ยไอ้เอาไงไอ้เอาไม่ถึงผู้ ไอ้เอา มาแล้วไอ้เอา ไอ้ เอามาเลย ไม่เป็นไรเอามาเลยลงแงงลงแงง มาแล้ว มาแล้วไอ้ผู้ มาแล้วไอ้เอาไอ้ผู้ไอ้ผู้ได้ขวา ไอ้ ไอ้ผู้ ไอ้ผู้ ตรงนี้ครับ ไอ้ผู้ไอ้เอาไอ้ผู้ไอ้ผู้ ไอ้ผู้ไม่เป็นไรเอาออกมาสิ เอามาเลยครับ พักหายใจพักหายใจก่อน มาเอามาเลย ไอ้ผู้ไอ้เอาไอ้ผู้ โอ้โห มาถึงซัดกันแล้วครับช่วงนี้ สุดยอดครับ เอายังไงเอายังไงไอ้เอาไอ้เอา ไอ้ผู้แพ้ไป เอาไงยังเอาผู้ไอ้ผู้ไม่เป็นไร มาแบบรถถังยก เยอะนะหมดยก พี่เลี้ยงนั่งลงนะชี้หนอพี่เลี้ยงชายชายพี่เลี้ยงชาย มาครับ ไอ้ผู้ ไอ้ เอาไม่สนหัว ยังได้ยังนักมวย ยังได้ยัง พี่เลี้ยงนั่งลง พี่เลี้ยงมุมนั่งลง นี่ครับ จังหวะตามน้ำครับ หมอบได้แล้วหมอบไปเลยครับนักมวย ไปชก โอเค ขอโทษกันซะ แล้วก็มาอัดกันต่อ มาครับ ไอ้อ้าว ไอ้อ้าว เดินขึ้นไป อ้าว อะไร อะไร มาแล้ว เอาไปผู้ ไอ้ผู้ ไอ้อ้าว เอาไปขวาไป ขวา ไอ้อัปเปอร์คัต สอยดาวขวาไป ไอ้อ้าว ไอ้ผู้ ไอ้ผู้ ผู้ไปขวา ไอ้อ้าว ไอ้อ้าว ไปขวา ขวา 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 ไอ้ผู้ ขวา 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 ไอ้ผู้ ไม่สนแล้ว ไอ้ผู้ ขวา ขวา นางแลกกันแล้ว ทีต่อที ไปแล้ว ชนแล้วครับ เอา เปี้ยง แยกออกมา ไหวไหม เอาแล้วครับ เริ่มมองพี่เลี้ยงกันแล้ว นักมวย ไหวว่า ไอ้ผู้ ไหว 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 หายใจก่อน คือถ้านับนี่น็อกเลยนะ เอา นับ เอา เข้ามุมนักมวย หายใจก่อน ไม่มีอะไรคะแนนครับ ไหวว่า เอา ธงอ่ะ ธงอ่ะ เอา โอเค ไม่ไหวครับ ไอ้อ้าว ไอ้ภูเป็นฝ่ายชนะไป โอ้โห แลกกันสุดมันครับ นี่ครับ ไอ้อ้าวครับ ฝ่ายชนะไป ขอโทษเพื่อนด้วย สุดยอดครับ นี่ซัดกันเต็มที่ครับ ต่อยกันเต็มที่ครับ เอาถ่ายรูปเซลฟี่